ดีค่ะ รถสวยๆมาแล้วนะคะทุกท่าน ทรงสวยทรงดีเลยทีเดียวนะคะ ราคาถูกด้วยค่ะ แต่ต้องไปเก็บงานกันนิดหน่อยนะคะคันนี้ รถมีงานเก็บนะคะ เน้นไปตามสภาพค่ะ ในราคา 149,000 บาท โตโยต้าวีโก้นะคะ รถปี 2011 เครื่องยนต์แน่นๆ ขับดีค่ะ 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ แอร์เย็นค่ะ แต่รถมีงานเก็บนะคะ แต่ทางด้านผู้ขายก็ไม่ได้แจ้งเข้ามานะคะ ว่าต้องไปเก็บงานตรงไหนค่ะทุกท่าน สนใจเน้นโทรคุยเลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ นัดเข้าไปดูก่อนตัดสินใจนะคะ ถ้าท่านใดสนใจรับได้นะคะ โทรคุยแล้วนัดหมายไปดูก่อนค่ะทุกท่านเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะคะ แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้เลือกชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าค่ะ ในวันนี้เราใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อย ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ